เพื่อนมันกลัวมากเลยขอออกจากโรงพยาบาลก่อนทั้งทั้งที่ยังไม่ได้เงิน ห้าพัน บาท โทรมาบอกให้ผมเอาเสื้อผ้าไปให้มัน เรามาปรึกษากันเมื่อเย็นเพราะมีเพื่อนอีกกลุ่มในกองทัพธรรม เรื่องแจกระเบิดรุ่นใหม่ในวันที่สิบสาม เลยเป็นห่วงเพื่อนๆที่ยังอยู่ในทำเนียบและเราสองคนว่า เราสองคนสัญญาว่าเราจะไม่เข้าร่วมกับพันธมิตรอีกแล้วเพราะเข็ดกับเหตุการณ์วันที่เจ็ดจริงๆนึกไม่ถึงว่าอานุภาพจะร้ายแรงขนาดนี้ ตอนแรกคิดว่าเป็นแค่เสียงดังแบบประทัดที่ไหนได้รุนแรงมากๆครับผมอยากให้เพื่อนๆฝากต่อด้วยครับ อย่าใกล้วัตถุกลมสีดำมันอย่านำใส่กระเป๋าเด็ดขาด นะครับ และตามโตนยังเล่าต่อนะครับว่าในวันที่เจ็ดนะครับขณะที่มีการเคลื่อนม็อบไปใกล้ รัฐสภานั้น ขณะขณะที่ม็อบแถวหน้ากำลังรุกเข้าไป ยังไม่ทันใกล้กำแพงโล่ตำรวจตำรวจดันยิงแก๊สน้ำตาเข้ามาทำให้กลุ่มม็อบแถวหน้าสำลักควันแสบตาถอยกลับอย่างเร็ว ทำให้กาดแถวสองที่กำระเบิดพร้อมขว้างถอยไม่ทัน ชุลมุนดันกันล้ม เหยียบกันมั่วไปหมดทำให้ระเบิดปิงปองระเบิดพร้อมกันเสียงร้องระงม บางคนก็พยายามโยนระเบิดออกบางคนก็ตะโกนให้กำไว้ อย่าโยนพวกเราจะเหยียบกันตายเองอย่าโยนอย่าโยน นี่แหละคือที่มาของมือเท้าขาดบาดเจ็บล้มตาย ตำรวจก็ไม่รู้ว่าเรามีระเบิดปิงปอง เราก็ไม่รู้ว่าตำรวจจะกล้ายิงแก๊สน้ำตาเพราะแกนนำก็บอกแล้วว่ารัฐบาลไม่กล้าใช้ความรุนแรงเหมือนตอนนายกสมัคร แต่เหตุการณ์พลิกผันเป็นอุบัติเหตุ ส่วนใครผิดถูกก็เชิญท่านตัดสินกันเองแต่วิงวอนวันที่สิบสามนี้ อย่าใช้ระเบิดอีกเลย ฝากถึงยังแพททุกคนให้ระวังตัวด้วยครับอย่าอยู่หน้าให้อยู่แถวหลัง หรือทางที่ดีบอกปัดพี่ๆหัวหน้ากลุ่มไปเลยว่าติดงาน ไม่สบายจะไม่เสียน้ำใจ
ครับ
นะครับ
ภาพนิ่งภาพแรกๆนั่นแหละครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าไอ้ย่ามที่เขาสะพายไว้นั่นน่ะ นั่นแหละข้างในคือไอ้ลูกกลมๆที่เรียกกันว่าระเบิดปิงปอง เพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้เมื่อนำมาประติดประต่อ เราก็จะได้ภาพชัดว่า อะไรมันคืออะไร และความเป็นธรรมอยู่ที่ไหน เราควรจะทุ่มเทความเห็นใจให้กับใครครับ ผมอยากจะย้อนกลับมาที่คุณจตุพรหน่อยนึงนะครับว่าเพราะว่ามีมีคนคนหนึ่งที่เสียชีวิตที่เป็นตำรวจเนี่ย แล้วก็ จากการสอบสวนของตำรวจเองอย่างใกล้ชิดเนี่ย ก็ก็ได้ประวัติมาอยากให้เล่าให้พี่น้องประชาชนได้ฟังเล็กน้อย
เป็น จากเว็บไซต์ประชาทัศน์ออนไลน์นะครับคือเขาติดตามกรณีที่รัฐบาลมีการอนุมัติเงินจำนวนห้าสิบหกล้านให้แก่คณะกรรมการเยียวยาและช่วยเหลือผู้ได้รับความเสียหายในกรณีความไม่สงบในวันที่เจ็ดตุลาคมโดยหนึ่งในผู้เสียชีวิตคือพันตำรวจโทเมธีชาติมนตรี นายตำรวจนอกราชการและหัวหน้าการพันธมิตรซึ่งมีหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่า ควรจะได้รับความช่วยเหลือด้วยหรือไม่ ทั้งนี้มีรายงานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งรับผิดชอบคดีนี้ว่าก่อนหน้านี้ได้มีการออกหมายจับพันตำรวจโทเมธี ซึ่งมีความผิดในคดีลักทรัพย์และรับของโจรตามหมายจับเลขที่ ห้าหนึ่งห้าทับสี่สาม ออกโดยสถานีตำรวจอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นอกจากนี้ยังมีคดีลอบวางระเบิดและมีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งคดีนี้ได้ถูกจำหน่ายออกไปเนื่องจากจำเลยได้เสียชีวิตในวันที่เจ็ดตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับบริเวณด้านหน้าพรรคชาติไทยซึ่งในสำนวนเนี่ยนะครับ โดยพันตำรวจเอกสมชายเชยกลิ่นผู้กำกับการสน.ดุสิตนะครับให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ประชาทัศน์เนี่ยนะครับว่ากรณีรถจิ๊บ ระเบิดหน้าพรรคชาติไทยเป็นเหตุให้พันตำรวจเมธีเสียชีวิตในทันทีนั้นเนี่ยนะครับ ซึ่งในสำนวนได้ระบุให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งข้อหากับพันตำรวจโทเมธีสองข้อหาคือหนึ่งมีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตสองทำให้วัตถุระเบิดมีการระเบิดในที่สาธารณะซึ่งอาจเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแต่พนักงานสอบสวนมีคำสั่งไม่ฟ้องเนื่องจากผู้ต้องหาเสียชีวิต
ครับ ฟังอย่างนี้แล้วต้องถามท่านผู้ชมที่เคารพว่า สถานการณ์แท้จริงเนี่ยท่านพอจะกระจ่างชัดขึ้นมาบ้างหรือไม่ และเมื่อถามเช่นนี้แล้วก็เห็นจะต้องตั้งคำถามไปยังบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่ง ซึ่งบางคนเอิญเป็นคนที่รู้จักเคารพนับถือกันพอสมควร ท่านผู้นั้นก็คือท่านอานันท์ปันยารชุนอดีตนายกรัฐมนตรีสองสมัย ท่านอานันท์ปันยารชุนนั้นท่านได้ไปนั่งเป็นประธานในการพระราชทานเพลิงศพ บุคคลผู้นี้ และท่านได้กล่าวสดุดีวีรกรรมของบุคคลผู้นี้ ก็ต้องเห็นใจละครับว่าคนอย่างท่านอานันท์ก็อาจจะอยู่ไกลข้อเท็จจริงอาจจะอยู่ห่างเหินเกินไปจนกระทั่งไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ความรีบร้อนรีบด่วนประการใดสุดแท้แต่ เมื่อสอบสวนปรากฏความมาปรากฏว่าผู้ที่เสียชีวิตนั้น เป็นผู้ต้องหาที่มีหมายจับ แล้วก็มีพฤติกรรมอย่างที่ทราบ มันก็จะเกิดคำถามขึ้นมาว่า นั่นคือวีรชนควรแล้วหรือที่ท่านจะไปสดุดี อันนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าที่พูดไม่ได้ว่าทับถมคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ เป็นเรื่องข้อเท็จจริง ที่ไม่ว่าสังคมไหนๆในโลกนี้เขาต้องการกันทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าถ้าล่วงลับกันไปแล้วแล้วก็เป็นอันจบกันอโหสิกันเป็นวีรชนไปแล้วก็จบกัน อย่างนั้นประวัติศาสตร์มันไม่ใช่ประวัติศาสตร์ที่แท้จริงที่ลูกหลานเราควรจะได้รับรู้รับทราบ เมื่อข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ความเป็นธรรมที่มีจะมอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีสักน้อยนิดมึงไหมล่ะครับ เพราะเวลานี้ดูท่าแล้วเนี่ยตำรวจก็จะต้องเป็นผู้ร้ายไปอีกนาน ถึงวันนี้แล้วเนี่ย ผมก็ยังไม่รู้ว่าเราจะได้อาศัยใครเข้ามาแก้ไขปัญหาชาติบ้านเมืองนี้ เพราะว่าถึงอย่างไรก็แล้วแต่เรายังจะต้องพึ่งตำรวจนี่แหละไปจับผู้ร้าย แต่ว่าถ้าตำรวจไปจับผู้ร้าย ซึ่งก็ก็ต้องขอยืนยันนะครับว่า ม็อบที่มาปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลในวันนั้น
ครับ
ไม่ใช่มวลชนที่ชุมนุมกันโดยชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบสาม
ครับ
แล้วสมาชิกวุฒิสภาที่ไปเอะอะโวยวายกันอยู่เนี่ยจะเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้จะต้องเอาคนนั้นคนนี้ให้ตายเสียให้ได้ เพราะ อยากจะเป็นปากเป็นเสียงแทนคนที่ไปชุมนุมปิดล้อมรัฐสภา ต้องบอกท่านว่า คนที่ไปปิดล้อมรัฐสภาทั้งเวลาเช้าและเวลาเย็น กระทำความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม ของประมวลกฎหมายอาญาคือต้องข้อหาคดีกบฏ เอาเถอะครับถึงแม้จะออกหมายจับแล้วถอนหมายจับถอนหมายจับก็ถอนไปแต่ว่าคดีกบฏมันยังไม่ไปไหนเพราะตัวหนังสือมันเขียนไว้ว่าอย่างนั้น คือเขียนไว้ว่าผู้ใดใช้กำลังประทุษร้าย หรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย และเป็นเหตุทำให้ใช้อำนาจบริหารไม่ได้ หรือเป็นเหตุทำให้ใช้อำนาจนิติบัญญัติไม่ได้ ผู้นั้นจะทำการเป็นกบฏ นี่คือตัวบทกฎหมาย ถ้ายังไม่ลบมันออกไปเสียจากสารระบบ มันก็ยังเป็นกฎหมายอยู่ เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ที่ไปทำนั้นตำรวจเขามีสิทธิ์ที่จะสลาย ใครสั่งให้ตำรวจไปสลายคนพวกนี้ความเป็นจริงก็ไม่ใช่สลายด้วยซ้ำคือแหวกทางเพื่อจะให้สสเนี่ยเข้าสภาได้
ครับ
แล้วก็แหวกทางอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้สสเนี่ยออกจากสภาได้
ครับ
ไม่ใช่สลาย แต่มันก็เกิดเหตุอย่างนี้แล้วไปกล่าวหาเขาว่าเขาฆ่าประชาชน แล้วจะเอาคนที่สั่งการนั้นเอามาเข่นฆ่ากันเสียให้ได้ ผมต้องบอกว่าใครที่สั่งการก็ไม่ผิด ใครที่สั่งการก็ไม่ผิดครับ ไม่เห็นจำเป็นจะต้องกลัวอะไรเลย บอกกันออกมาเลยว่าใครสั่งการแล้วถ้าหากว่าใครสั่งการแล้วยังมีคนบอกว่าต้องลงโทษว่าผิด
เอา
ต่อไปนี้ประเทศไทยไม่ต้องสั่งตำรวจไปจับผู้ร้าย
เอาอย่างนี้ไหมคุณวีระก็คือสมมุติว่าใครมีอำนาจสั่งการ
อ่า
สั่งว่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในวันที่เจ็ดตุลา ปล่อยให้พันธมิตรบุกปิดล้อมสภาบุกเข้าไปในสภาได้
อ่า
นะครับโดยไม่ต้องคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าอย่างนั้นคนที่สั่งจะเป็นคนที่บริสุทธิ์จะต้องถูกยกย่องใช่หรือไม่
เออ
นะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นเพราะว่าข้างนอกนี่ฆ่ามันกันแล้วครับ
ให้มันรู้กันไป
ประธานรัฐสภารัฐมนตรีนายกรัฐมนตรี
ตัวสั่งงานมก
ยังต้องปีนกำแพงอยู่เลย นะครับเพราะข้างนอกฆ่ามันกันแล้ว
อ่า
นะครับปลุกระดมกันจนถึงขนาดที่ว่าเอาโซ่ล้อมแล้วก็ปรากฏการณ์ก็คือว่าไอ้ไดคาร์บอมที่เราพูดเมื่อกี้นี้ยังไม่รู้ว่าไปปฏิบัติภารกิจที่ไหน